โอเคได้ละ อ่ะวิธีสุดท้ายกำจัดตัวแปรนะครับ advance นิดๆอย่างที่บอกมา
Advance แปลว่าอะไรครับ
ยากขึ้นมาหน่อยนึง แต่ถึงไม่ใช่ยากประมาณหน่อยหนึ่งประมาณว่าใช้วิธีที่มากกว่าเดิมนิดนึง นิดเดียว อ่ะ โลยังอยู่ไหม ครั้งที่แล้วนะครับถ้าใครไปดูไอตัวเดิมมาจะบอกว่า ระบบสมการถ้าจะแก้ได้ใช้วิธีกำจัดตัวแปรต้องมีตัวแปรที่ เหมือนกันแต่ คำถามถามว่าถ้าเป็นแบบนี้ตัวแปร มันไม่เหมือนกัน ทำไงอ่ะ
ก็เอาอันที่สองลบอันที่หนึ่ง
ถ้าลบสมมติเอามาลบหรือว่าเอามาบวกกันเลยดาดๆเนี่ยตัวแปรจะหายไปไหม
ไม่หายเหลืออันเดิม
ไม่หายมันจะเหลือไม่เหลือ x ก็เหลือ y ฉะนั้นเราต้องทำให้ตัวแปรทั้งสอง สมการ เท่ากัน จะเอาตัวไหนเท่ากันก็แล้วแต่ที่เราคิดเองถ้าเธออยากให้ตัว x เท่ากันเพื่อกำจัด x ก็ หาวิธีให้ x เท่ากัน คำถามคือจะทำยังไง จะทำยังไงให้มันเท่ากัน ให้ตัวแปรเท่ากัน บวกได้ไหม เท่ากัน บวกได้ไหมสมมติเอาสมการสมมตินี่เป็นสมการที่หนึ่ง ไม่ใช่ไม่สมมติแหละหนึ่งกันหนึ่งสองถ้าเอาตัวหนึ่งไปบวกให้ตัว x เท่ากับตัว y ก็ต้องบวกเท่าไหร่ เอา1บวก x สมมติว่าวิธีที่1เราเอา1บวก x เนาะ ก็จะได้ 2x บวก5อ่ะเอางี้เลย 2x บวก x ได้เท่าไหร่ 3x บวก 5y บวกไปแล้วเนาะ ด้านหลังก็จะเป็น18บวก x อันนี้เขาเรียกว่ากำจัดตัว x ไปหรือยัง ยังเพราะว่าสุดท้ายแล้ว ยังมี x อยู่ฉะนั้นวิธีการบวกการลบ ใช้ไม่ได้ ในเมื่อบวกลบใช้ไม่ได้มีวิธีอื่นอีกไหม
คูณหาร
มีวิธีคูณหาร อย่างข้อแรกอยากกำจัดตัวไหนให้ทำให้ตัวนั้นเท่ากันข้อนี้อยากกำจัดตัวไหน สมมติอยากกำจัดตัว x กำจัดยังไงเอามาคูณเอาสมการที่1ไปทำอะไรจะคูณหรือจะหาร คูณเท่าไหร่ คูณเท่าไหร่ให้มันเท่ากัน ถ้าอยากกำจัดให้คูณ3คูณด้วยตัวที่มันเนี่ยให้มันถ้า เขาเรียกว่าคอรนอใช่ไหม น่าจะคูณร่วมน้อยตัวคูณร่วมหาตัวคูณร่วมของตัวแปรนั้น ส่วนมากสมการจะไม่เยอะ ไม่2 3 5 6 7 8ไม่เยอะไม่เยอะไปถึง20 10อะไรอย่างนี้ ก็ประมาณนี้อ่ะ2เราเอา2 เอ้ย2นะ3 3ไปคูณกับทั้งหมด
เท่ากับ
เท่ากับ3เวลาคูณต้องคูณทั้งหน้า และหลังคูณให้หมดเลยคูณหน้าคูณหลังคูณให้หมดเลย ตัวแรก3คูณ2เป็น
6x
6x 3 5
15
ด้านหลังได้3 8
3 8 24 24ลบ1 34
54เราก็กำหนดไปเลยเป็นสมการใหม่3ต่อไปได้ตัวสมการที่3แล้วเหลืออีกตัวหนึ่งตัว3นี้ยังไม่เท่า6ต้องทำยังไง
ก็ไปคูณ2
เอาสมการที่2ไปคูณกับ
2
2อันนี้งงไหม ไม่งงนะตามทันนะ2คูณกับ 3x
ลบ 8y เท่ากับ3
2คูณ
2คูณลบ4
สิ่งที่เธออาจจะสะเพร่าก็คือเรื่องการคูณตัวนี้นะ หาตัวหลักให้ดีนะครับ2 3 2 8 16 y
ลบ8
ลบ8เป็นสมการที่
เยอะนะครู
ก็จะเยอะหน่อยหนึ่ง แต่วิธีนี้เธอชอบไงก็น่าจะเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดแล้วจะแทนค่าก็ได้นะแต่แทนค่าก็จะเหนื่อยหน่อยอ่ะตอนนี้ได้ตัว x ที่เหมือนกันแล้วเอาสมการที่ อันนี้เป็นข้อสังเกตนะสมมุติถ้าเครื่องหมายเหมือนกันเช่นตัวนี้ด้านหน้าเป็นบวกเนาะถึงเขาจะไม่เขียนแต่เรารู้ว่าข้างหน้าเป็นบวกถ้าข้างหน้าเป็นบวกเราเอาสมการที่1กับสมการที่2ไปทำอะไรกันถ้าข้างหน้าเครื่องหมายเหมือนกัน ให้เอาไปลบกัน แล้วตัวแปรจะหาย ไม่ว่าจะเป็นลบสมมติด้านหน้าเป็นลบ 6x กับลบ 6x เวลาเอามาลบกันเครื่องหมายก็จะหายเหมือนกันฉะนั้นถ้าเครื่องหมายเหมือนกันให้เอาสมการลบ แต่ถ้าเครื่องหมายต่างกันเช่นด้านบนเป็นบวกด้านล่างเป็นลบ ให้เอาสมการ2ตัวมาบวกกันอย่างตัวนี้เหมือนกันหน่อเป็นบวกเหมือนกันเราก็เอา1จะเอา1ลบ2หรือจะเอา2ลบ1แล้วแต่เราก็ได้ ไม่มีใครลอง2ลบ1เลยเหรอ
เออ2ลบ1มันจะง่ายกว่ามั้ง
ไม่รู้
ไม่อ่ะ
<laughs> อ่ะยังไงก็ได้อ่ะ ชอบตั้งแบบไหนก็ตั้งแบบนั้นเห็นเมื่อวานเห็นตั้งแบบนี้ ก็ตั้งแบบนี้แล้วกัน
5y เท่ากับ54
ลบกับ 6x ไม่ใช่1ลบ2ดิต้องเป็น3ลบ4ดิ1ลบ2มันน้อยไป ลบ 6x ลบ
16y
16y เท่ากับ54ลบ
8
ลบ8แบบนี้เขียนให้ครบด้วยเพราะว่าเอาลบไว้เป็นตัวขั้น6ลบ6เป็น 0x จะเขียนหรือไม่เขียนก็ค่าเป็น0เหมือนกัน15
ลบ1
ลบ ลบ16ได้ ระวังเรื่องนี้ด้วยลบๆนะครับ
เครื่องหมายต่าง
เครื่องหมายหรือว่าถ้าเธอ ถ้าพวกเราเห็นว่ามันมีตัวอย่างนี้ ตัวลบอยู่ข้างนอกอย่างนี้เราสามารถสลับเครื่องหมายด้านในรอก่อนก็ได้นะเช่น อย่างนี้เลยก็เป็นลบ 6x แล้วก็บวก 16y รอเลยก็ได้ ถ้าลบอยู่หน้าวงเล็บเราสมัครสลับเครื่องหมายด้านใน54ลบลบ8ได้
62
62ทันเนาะ อยากได้ y เดียวย้าย31ไป หารได้2ได้ y เท่ากับ2
มาแทนค่า
ไม่ได้คิดว่ามันจะเกินขนาดนี้ เดี๋ยวขอเซฟเป็นนี่ก่อนเซฟไว้สำหรับคัดลอกก่อน
ครูทำลงด้วยครับ
แป๊บหนึ่งนะเรามีสมการอยู่4สมการ1 2ขออนุญาตขอใช้เวลาแป๊บ ทำไงให้มันติดกันง่ายๆเร็วๆ
กางเกง
กางเกงอะไรวะ เมื่อกี้ได้ y เท่ากับ
y เท่ากับ2
ได้ y เท่ากับ2อยากแทนค่า y
ลงไปสมการที่1และ
เท่ากับ2อยากแทนลงในสมการไหนมีให้เลือก4ตัว
ลงในสมการ
ตรงไหนเป็น y ให้แทนค่า
2x บวก5คูณ2
เท่ากับ
เท่ากับ18 2x บวก10
2x บวก10เท่ากับ x เดียวเท่ากับ
เท่ากับ
2x เท่ากับ18ลบ10เนาะ
ก็เท่ากับ8
x 2x เท่ากับ8 x เดียวเท่ากับ
2 8
8ส่วน2เท่ากับ
4
4
ดังนั้นค่า
ถ้าไม่มั่นใจก็แทนค่าไปก่อน
x
y เป็น2 x เป็น4 2 4 บวก5
2 4 8
2เป็น
18
3 4
3 4 12
12ลบ 8y 8y ใช่ไหมวะ 8y ทำไมพุ่งมาขนาดนี้นี่
ใช่ครูหนูไม่
2ครับ x เท่ากับ2
8y 3 4 12 8 4 8 2 12ลบ16ได้
ลบ4
แสดงว่าถูกต้องตอบ ถ้าเป็นแบบนี้แสดงว่าเราคิดถูกแล้ว จงมั่นใจตัวเองไว้ แบบนี้เลย นะครับ ยังไง advance มาหน่อยหนึ่งไหม
ก็ครูเอวัตตรงที่เราต้องคูณ
ใช่ advance ตรงที่เราต้องคูณตอนต้นนะครับ เอากระดาษขึ้นมาลองทำข้อนี้โชว์ดิ อ่ะข้อนี้ อ้าวถามก่อนข้อนี้จะทำยังไงให้เท่ากัน
เอาไว้คูณค่ะ
เอา2คูณ3ใครจะเอา2คูณ3ก็ได้หรือว่าจะเอา1ไป
ค่ะ
หาร2หาร3ดิหาร3ก็ได้ค่าเท่ากัน อ่ะถ้าเราทำให้ง่ายเอาไง เอาสมการที่1ไป เอาสมการที่1ไปหารด้วย3ได้ 2x 3y 3ได้27 3 27ได้27 3 9 27หาร3ถ้าหาร3ก็คือหาร3หมดเลย หาร3หมดเลย เพราะเราไม่ได้บอกว่าเอาด้านหน้าหาร3เราบอกว่าเอาทั้งสมการหารด้วย3เข้าใจไหม ทั้งสมการก็คือทั้งแถบนี่เลยอ่ะสมการที่1คือทั้งแถบเนี่ยหารด้วย3ตัวนี้ก็หารตัวนี้ก็หารตัวนี้ก็หารหารหมดเลย เข้าใจอันนี้เป็นสมการที่3ใหม่ แล้วเราก็ อ้าวเครื่องหมายเหมือนกันหรือต่างกัน เหมือนกันตัวหน้าเอามา จะเอา1ลบ2จะเอา2ลบ1เอ้ย2ลบ1นะ3 3ลบ1เอ้ยเอา3ลบ2หรือเอา2ลบ3 2ลบ3 2ลบ3ได้เนี่ยเรา จะงงเรื่องการที่มันตั้งสมการใหม่แล้วเราต้องเอาเลขมาให้ตรงนะ บอกเลขให้ตรง 2x บวก 5y ลบด้วย 2x 31ลบ 9เขียนครบ เอา2ลบ3อ่ะเขียนให้ง่ายขึ้น 2x ลบ 2x ตัดทิ้งเลย0ใช่ไหม เหลือ 8y เท่ากับ 40 y เดียวเท่ากับ อ่ะไม่ก็เพราะเธอตอบเร็วเพราะเธอตอบเร็วครูก็ทำเร็วตามนั้นแหละ อ้าว ได้ y เท่ากับ5อยากแทนค่า y เท่ากับ5ลงในไหน2ได้2คูณกับ x บวก5คูณกับ5เท่ากับ31 บวก25 31ลบ25ได้
31ลบ25ได้10เอ้ยเท่ากับ17
6โทรอุตส่าห์ทำเลขลงตัวมาให้ พื้นที่ไม่เหลือให้ตอบเลย ทำไมชอบเขียนเลขใหญ่ ก็กลัวเธอไม่เห็นไงเราก็ต้องเขียนเลข แมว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 เราต้องทำการเขาเรียกว่าดักดานถึงที่สุดนี่ ไปให้สุด แล้วหยุดที่ดึงเลขหนึ่งขึ้นมาด้วย แทนค่าดูว่าตรงหรือเปล่า x เป็น3 y เป็น5 6 3
6 3
18ลบกับ95
9 5 45
ได้เท่าไหร่
ติดลบ27
จริงเหรอ อ้าว
ก็เอ้ยไม่
ลบ27ถูก2 3
2 3 6
6บวก25ใช่ไหม5 5 25ตรงโอเคแสดงว่า ตอบ x
โอ้ถ้าวิธีการคูณมันก็จะเยอะ
มันต้องแล้วแต่ข้อด้วย บางข้อเราใช้หารไม่ได้เพราะว่าตัวแปรไม่ตรง แต่บางข้อใช้หารได้เพราะตัวแปรมันลงอย่างข้อนี้ ถ้าเราสังเกตดีๆอย่างเงี้ยสมการตัวเนี้ย เลขมันสามารถหาร3ได้หมดเลยแต่ถ้าอย่างเงี้ยเราหารได้ไหม ไม่ได้ฉะนั้นแล้วแต่ข้อแล้วแต่ว่าคนออกข้อจะใจดีหรือเปล่า ถ้าทำวิธีนี้ได้จนคล่องนะ สบายแล้วเหลือแค่ไปตีโจทย์ปัญหาให้เป็นแค่นั้นแหละ มีสินับขาวัวขาหมูขาแมวน่ะมดน่ะ ไอตัวที่ครูเคยถ่ายรูปให้ดูตอนแรกอ่ะ ไอ้นั่นก็เป็นโจทย์ปัญหานะ แป๊บหนึ่ง เนี่ยถ้าเราสามารถแก้โจทย์บน iPad ไอ้หน้านี้ได้เนี่ย ก็แสดงว่าเราผ่านเรื่องนี้แบบชิวๆเบเบแล้ว
ครูคะเรื่องนี้มีออกกลาง
เรื่องนี้มีออกกลางภาคแน่นอนและที่แน่นอนที่สุดข้อสอบโอเน็ตก็ออกเรื่องนี้ ข้อสอบโอเน็ตมีข้อเขียนไหมมีแต่ไม่รู้ว่าข้อเขียนเป็นข้อนี้หรือเปล่า ออก ต้องออกข้อเขียน1ข้อ2ข้อ ไม่บอกครับบอกได้ไง ครับ
เป็นสมการหรือว่าเป็นโจทย์ครับ
ดูก่อน แล้วแต่การติว อ้าวข้อนี้อย่างข้อนี้เราอยากกำจัดตัวไหน
Y ครับ
มีแต่ให้กำจัด x ถ้าอยากกำจัด y ถ้าอยากกำจัด y ให้เอาอะไรคูณ
เอาห้า
ถ้าอยากกำจัด y ให้เอา5คูณตัวสมการที่
สอง
2แต่ถ้าจะกำจัด x ให้เอา
สาม
3คูณสมการที่ แล้วแต่วิธีนี้ถ้าเป็นครูครูจะใช้วิธีการแทนค่าเพราะว่าเร็วกว่าสำหรับครูนะไม่เอา เธอต้องลองทำอะไรนี่ย่อส่งออก
แบบนี้หนูยังไม่เคยเจอนะ
อะไร เจอหมดแล้วอะไร อ่ะเราอยากกำจัด y อ่ะครูจะกำจัด y เอา ครูจะเอา y ทิ้งนะเอาอะไรคูณนะ
เอาห้าคูณครับ
5คูณกับ การที่2ก็จะเป็น5คูณกับ
3x ลบ y
ลบ y อ่ะถ้าใครมองภาพนี้ไม่ค่อยเก่งให้ทำอย่างนี้นะ ลบ5คูณกับ y มองออกมองง่ายกว่าหรือว่ามองยากกว่าเมื่อกี้ ยากกว่าโอเคเปลี่ยน อ่ะแบบนี้ก็ได้
อาจจะเป็นเพราะหนูเข้าใจ
อ่ะโอเคไม่เป็นปัญหา5คูณกับ คูณให้ครบ5คูณ3
5x
5คูณ y
5y
5y มีเครื่องหมาย ลบ
เท่ากับ
5 2 110 120วะ120วะ5 2 10ทด1 5 2 10 110ไม่ใช่หรอ120วะ110ไม่ใช่หรอ110 110ไม่ใช่120 You have a calculator you should use it use it อ้าว เอาสมการที่2ตัวมาทำอะไรกัน
มาลบกัน
เครื่องหมาย ต่างกันเอามา บวกกัน
ข้างหน้าเหรอ
ไม่ได้ดูข้างหน้าให้ดูตัวที่มีสัมประสิทธิ์กับตัวแปรเหมือนกันเป็นหลัก ให้เอาตัวที่เหมือนกันเป็นหลัก ก็เอาสมการที่จะเอาสมการไหนบวกไหนบวกกันค่าก็เหมือนกันนะเนาะ1บวกกับ
สามครับ
ใช่ไหมวะ1บวก3ใช่15ไม่ใช่15 x บวก 5y แล้วก็บวกกับ
15
15x
5y
ลบ 5y ใครจะเอาเครื่องหมายใครจะเขียนวงเล็บนี้ก็ได้แต่ว่าถ้าเป็นบวกไม่เขียนค่าเท่ากัน ถ้าเป็นบวกจะเขียนวงเล็บหรือไม่เขียนค่าเท่ากัน เพราะว่าบวกบวกก็เป็นบวกบวกลบก็เป็นลบใช่ไหม
18
18บวกกับ เลขเยอะจังวะ 18กับ110บวกกันสมการ1กับ3ตัวบวก5กับลบ5เป็นยังไงกัน แมว 0y 16อ่ะ
16x
ไป16บอกเฉลยทำไมเนี่ย เท่ากับ
0y
128 x เดียวเท่ากับ
x เดียวเท่ากับ
ขี้โกงมาก2 8 16 2 6 14 8 8 64ต่อไปได้ x เท่ากับ8จะแทนค่า x ลงในสมการไหน แทน x ลงในสมการ เอา1หรือ2
หนึ่งก็ได้ค่ะ
ไอคนไม่ยึดมั่นในความคิดตัวเอง8บวก 5y เท่ากับ18ย้าย
ย้ายไป8
8ไป
หาร ลบ
ตายตะตรง
เท่ากับ 5y เท่ากับ4
y เดียวเท่ากับ
y เดียวเท่ากับ10
10หาร2 10หาร5ได้2อู้แห่งขวัญเธอนี่นะ
ครูหนูเข้าใจแต่พอหนูทำเองหนูทำไม่ได้
ฝึกทำบ่อยๆ x เป็น8 y เป็น2 8บวก5 2 10ก็เป็น18ตรง x เป็น8 y เป็น2 3 4 3 8 24ลบ2
2 22
ถ้าคิดแล้วตรงก็สุดยอด จบข่าวมากองดองง่ายมาก วิธีนี้ง่ายที่สุดแล้วฉะนั้น แจกซะ